แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
ร้านกระเพราเป็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเขาว่าจัดจ้านในย่านนี้ เนื้ออกเป็ดล้วนเกรดเอ เผ็ดร้อนถึงเครื่องสมุนไพร พิกัดทางไปวัดคูหาบรรพตเขาสแก อำเภอหนองชุมพลเพชรบุรี ร้านต่อแต้ม จำหน่ายผลไม้สามฤดู ผลไม้ครบทุกฤดูกาล ปลีกส่งจากสวนทุกวัน อยู่ทางเข้าตลาดตะพงขวามือร้านแรก ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ร้านเจทิพย์ห้อยจอ ขายห้อยจอไม่ใส่มันแก้ว ใส่แค่แคบหมูกับปู ทำเองสะอาดรสชาติอร่อย อยู่ตลาดล่างซอยเจ็ดอำเภอเมืองนครปฐม ร้านเฟื่องฟ้าเครปญี่ปุ่นท่าน้ำนนท์แป้งเครปทำเองสะอาดถูกหลักอนามัย รสชาติอร่อยราคาถูกมีหลายไส้ อยู่ตลาดท่าน้ำนนท์หน้าหอนาฬิกา ตำบลสวนใหม่ อำเภอเมืองนนทบุรี
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ